ไปกันที่เหตุการณ์พายุหลงฤดูพัดถล่มอย่างหนักในช่วงค่ำเมื่อวานนี้นะคะ ส่งผลให้หลายพื้นที่ได้รับความเสียหาย ประชาชนได้รับความเดือดร้อน เจ้าหน้าที่ต้องเร่งออกสำรวจเพื่อให้การช่วยเหลือค่ะ ที่จังหวัดนครพนมผู้ว่าราชการจังหวัดนำทีมเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบสำรวจความเสียหายนะคะ หลังเกิดพายุฝนหลงฤดูพัดถล่มทำให้บ้านเรือนของชาวบ้านในพื้นที่อำเภอท่าอุเทน กับอำเภอศรีสงคราม ได้รับความเสียหายอย่างหนักในรอบ 50 ปี รวมกว่า 500 หลังคาเรือน อาคารเรียนของโรงเรียนบ้านขาจำนวน 5 หลังได้รับความเสียหาย ในจำนวนนี้มีเสียหายหนักสุด 2 หลัง อุปกรณ์การเรียนการสอนได้รับความเสียหาย ไม่สามารถทำการเรียนการสอนได้ ต้องปิดเรียนชั่วคราว เร่งระดมกำลังทหารเข้าไปดูแลซ่อมแซมบ้านเรือน สถานที่ราชการที่ได้รับความเสียหาย พร้อมตั้งศูนย์อำนวยการดูแลช่วยเหลือในพื้นที่ จนกว่าจะสามารถซ่อมแซมบรรเทาความเดือดร้อนได้ค่ะ เช่นเดียวกับที่บ้านกุดจอก บ้านกุดจอกน้อย ตำบลวาใหญ่ อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร บ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายจากพายุกว่า 200 หลังคาเรือน รวมถึงภายในบริเวณวัดศรีมหาโพธิ์ที่กำลังเตรียมงาน พิธีประชุมเพลิง อดีตเจ้าอาวาสในวันที่ 21 กุมภาพันธ์นี้ งานที่ชาวบ้านเตรียมกันมาเกือบนับเดือนพังเสียหายเกือบทั้งหมด ขณะที่โรงเรียนบ้านกุดจอกน้อยก็มีการสั่งปิดโรงเรียนอย่างไม่มีกำหนด แล้วก็เตรียมเสนอตั้งงบฉุกเฉินในการช่วยเหลือเยียวยาหลังคาเรือนละไม่เกิน 33,000 บาท หรือตามสภาพความเป็นจริง พร้อมกับประกาศให้พื้นที่ดังกล่าว เป็นเขตพื้นที่ประสบภัยพิบัติวาตภัย เพื่อรับการช่วยเหลือต่อไปค่ะ